ทุกคนหิมะตกแล้ว
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be.
อุ้ยสวย มาก
I will be home for a couple of days.
อุ้ย First snow ดีใจ ขาวมาก มันเพิ่งตกเมื่อคืนจีขาวมาก ทุกคนเห็นไอจากปากไหม อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเพิ่งบ่นไปเมื่อวานว่าแบบ เมื่อไหร่หิมะจะตก เมื่อไหร่หิมะจะตก ตกแล้วดูสิสวยมาก มันแบบมันเพิ่งตกมันก็เลยขาวมาก ยังไม่มีความดำอะไรเลย ปกติถ้าหิมะตกอะมันอาจจะดำบ้าง เป็นบางที่ใช่ไหมเป็นแบบ หิมะดำๆอะแต่ว่าตอนนี้คือ ขาวมาก ขาวไปหมดเลยโอ้ยตายแล้ว เราไปซื้อของกันดีกว่า คือระหว่างทางเราก็จะดื่มด่ำความหิมะตกแบบนี้ อุ้ยชื่นใจอ่ะ ชอบอ่ะ แล้วที่เนี้ยพอหิมะตกแล้วสวยสวยดูสิ เดินเข้าไป อุ๊ย มีหิมะตกมาด้วย สวยมาก สวยมาก นี่เป็นวันแรกเลยนะที่หิมะตกอ่ะ คือแบบ <laughs> อุ้ย เป็น first snow เลยนะจ๊ะ first snow แล้ววันนี้ทำไมแบบไม่เอาร่มมา ถ้าเกิดว่ามันฝนตกหิมะตกขึ้นมาทำยังไงเนี่ย อุ้ยสวยมากอุ้ยเห็นไหมลมมันพัดแล้วแบบหิมะจากต้นไม้มันตกลงมา เป็นเหมือนหิมะตก ตอนนี้คือมือเย็นไปหมดแล้ว มือแข็ง จะทำคอนเทนต์ก็มือแข็งไปหมดไม่ไหวแล้วอะหาที่ทำคอนเทนต์ไม่ได้ด้วยอะอยากถ่าย TikTok อะตรงไหนดีตรงไหนดีทุกคน <laughs> ช่วยหาสิ ทุกคนบอกเอ้าจะไปช่วยเธอหาได้ยังไง ตรงนี้ก็สวยดูสิ คือแบบว่า มันสวยขึ้นไปอีกด้วยความแบบบ้านสวยอะพอบ้านมันสวยต้นไม้มันสวยมันก็เลยยิ่งดูสวยขึ้นไปอีกอ่ะดูสิ ว้าว เรากลับเข้าบ้านมาอีกรอบนะคะ เพราะว่าถุงมืออันนี้กลายเป็นว่าแบบรู้สึกว่ามันยังเย็นอยู่ก็เลย ลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ดูนะคะ แบบบางคงงงใช่ไหมว่าแบบเอ้าแล้วทำไมถึงเปลี่ยนเป็นอันที่บางกว่า เพราะว่าอันที่หนามันใส่ไปนานๆแล้วมันบีบนิ้วอ่ะมันก็พอนิ้วมันเย็น มันบีบนิ้วอีกมันก็เลยยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่ก็เลยอ่ะ เราเปลี่ยนเป็นอันบางแล้วเอาซุกใส่ในกระเป๋าดีกว่าเนาะ ตอนนี้คือน้ำตาไหล ก็คือตั้งถ่ายอย่างนี้เลยนะ <laughs> เราจะถ่าย TikTok ก็เลยตั้งถ่ายอย่างนี้เลย วิธี TikToker นะคะ คืออยากสัมผัสนะ แต่ไม่อยากรู้สึกอะ <laughs> มันหนาว คือตอนนี้คางแข็งแล้วนะ คางแข็งมาก มือก็แข็ง หวังว่าบัสจะมาเร็วๆนะเนี่ย นี่คิดถูกไหมเนี่ยที่ออกมาซื้อของวันนี้ แต่ว่าถ้าไม่ออกมาวันนี้ ก็จะไม่มีข้าวกินแล้ว เพราะว่าวันนี้นะคะ คลาสยกเลิกหมดเลย คลาสหนึ่งยกเลิก อีกคลาสหนึ่ง onsite ออนไลน์ <laughs> สวยมาก โอ้ยเก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศ เก็บไว้ <gasps> โอเค นี่มุมโปรดของเรา มุมนี้ สวยมาก สวยยังไงก็สวยอย่างนั้น เดี๋ยวเราขอแวะหน่อยนะ ไอวิว เหมือนมาร์ชเมลโล่เหมือนมาร์ชเมลโล่เลย มันน่าจับอะมันน่ากิน เห็นก้อนนั้นไหมเหมือนมาร์ชเมลโล่เลยอะก้อนหินนะทุกคน เออ นุ่มมาก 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 โอ้โห นุ่มมาก เย็นด้วย หาทำเวอร์ อุ้ย แต่มันหนามากเลยแบบ มีใครช่วย คนทายออกไหมว่าจะทำอะไร ตื่นเต้นอ่ะ มันไม่กล้าทุกคน มาละ เย็นมาก โอ้ เย็นอ่ะ เราคิดอะไรพี่เลนพี่เลนออกอีกอย่างหนึ่ง น่ารัก น่ารักมากน่ารักมากอย่างนี้น่ารักมาก น่ารักมากเลย แล้วดูสภาพหลัง เย็นเย็นเย็นเข้าที่นี้ก่อน เข้า shelter ก่อน แล้วเมื่อไหร่บัสจะมาเนี่ยบอกมันถึงเวลาแล้วไม่ใช่เหรอ ดูสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วปะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม25ไหม ใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆหรือเปล่าวะ อ้าว อ้าว we are hiring อ่ะ คือถ้ามัน we are hiring อย่างเงี้ยมันแสดงว่าเขาไม่รับคนขึ้นเว้ย แล้วเมื่อกี้คันเมื่อกี้น่าจะมัน25ที่เราต้องขึ้นอ่ะแล้วทำไมถึงเป็น we are hiring อ่ะเฮ้ย งงอ่ะแล้วใช่คันนั้นไหม ไม่ใช่นั่นมันรถบรรทุกอ่ะ <laughs> แล้วทำไงอ่ะ แล้วทำไงอ่ะทีเนี้ย รอเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่คันนั้นคันนั้นแน่ๆ25คันนั้นคันนั้นโอเคค่ะทุกคนถึง วอลมาร์ทและลอบลอสแล้วนะคะ อันนี้มาให้ดูบรรยากาศนะคะว่าแบบ first snow ที่ออตตาวาออนทาริโอแคนาดาเนี่ยเป็นยังไง แล้วคือในหมู่บ้านมันสวยมากแบบโอ้ยมันดีใจที่หิมะมันตก <laughs> แต่ก็ไม่ดีใจที่ฉันต้องหนาวหน้าแข็งแบบนี้ ก็คือแบบพอหิมะตกปุ๊บได้ feel คริสต์มาสทันที งงงงปะขนาดนี้ยังไม่ December นะ ข้างนอกหนาวแต่ข้างในร้อนมากขอถอดก่อน มันตื่นเต้นมากพอแบบรอ first snow อยู่แล้วก็เลยแบบเฮ้ยพอมาปุ๊บ มาเลย ฉันออกจากบ้านมาเลย แต่นี่คือเริ่มมืดแล้วนะแบมออกมาจากบ้านตอนบ่ายโมงกว่าๆนี่ เดินไปเดินมา4 โมงเย็นแล้ว4 โมงเย็นก็คือ sunset แล้ว เขาเรียกอะไร พระอาทิตย์ตกแล้ว แล้วเดี๋ยวก็มืดแล้ว แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนจะยิ่งหนาวขึ้นไปอีก <sighs> มือแข็งหมดแล้วนี่ขนาดแบบเดินข้างนอกมาแค่แป๊บเดียวนะ ก็คือมือแข็ง หน้าแข็ง หมดเลย ต้องไปหาซื้อพวกแบบ winter coat แล้วก็บูทเพิ่มละ ไม่งั้นเอาไม่อยู่แน่ เพราะเราอยู่อีกตั้ง1 เดือน สู้ <laughs> The cold never bothered me anyway. ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยไว้เจอคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะ ไม่มีข้าวกินแล้วที่บ้านอ่ะ บาย <laughs> โอ้ย